สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมคลิปที่ยังไม่ได้ลงตอนช่วงเก็บเห็ดตอนหน้าร้อนนะคะ นี่ก็เป็นดอกกุหลาบสวยๆค่ะ
ที่ผมไม่มีอีกเหรอ
สีสวยมาก
นะ
นี่เห็นไหม ตรงเนี้ยเล็กๆเลยอ่ะกำลังจะขึ้น
น้ำมันกำลังขึ้นโอ้ ขอจักสองดอกหน่อยสิ
นู้นใส่ไปในนู้นถุงพี่มีถุงแยกอยู่ เธอจะได้เอาไปหมกกินเลยไง
ดู
นี่ นี่ใส่ไปเลย
โอ้ดูขาเขาสวยเนาะ
พึ่งด้วยเอาไปให้ลูกกิน นี่ก็เป็นเห็ดดำขาส้มนะคะ
ไม่เห็น
เป็นคลิปช่วงหน้าร้อนนะคะ ที่ยายก๋งยังไม่ได้ลงค่ะ เป็นเห็ดดำขาส้มวันนี้ก็มาเก็บกับเพื่อนนะคะ ดอกสวยๆเลยค่ะ
ขึ้นแล้ว
นี่ก็จะเป็นเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดมันปู ยายก๋งก็จะเอาไปกินเองค่ะ จะเลือกเอาแต่ดอกที่อยากได้ค่ะ ดอกเล็กๆ ก็จะเก็บไว้กินเอง ส่วนดอกใหญ่ก็ เก็บไว้ตรงนั้นแหละค่ะ เผื่อจะมีคนมาเก็บ กับดอกที่เล็กมากๆ ก็ไว้ให้กระโตค่ะ วันนี้ยายก๋งก็เลือกเอานะคะ ไม่ได้เอาทุกดอกนะคะ เลือกเอาเป็นบางดอก ก็จะเอาไปแต่พอกิน ส่วนที่เหลือก็เผื่อจะมีคนอื่นมาเก็บค่ะ เขาจะได้เก็บ เห็ดต่อแล้วก็จะได้มีเห็ด ไปกินด้วยค่ะ ส่วนยายก๋งก็ถ้าเก็บทั้งหมดมันก็เยอะเกินค่ะ กินไม่หมด เอาเฉพาะดอกที่เราอยากได้ค่ะ เหนื่อยค่ะทุกคน เดินขึ้นเขามาแล้วก็มานั่งเก็บเห็ดทั้งหอบทั้งเหนื่อยหายใจแทบไม่ทัน Jaj Gong ก็หายใจแรงด้วยนะคะ ดอก Jaj Gong ก็จะเลือกเอานะคะ เอาแต่ดอกที่อยากได้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ดอกใหญ่ก็ไม่ได้เก็บนะคะ ส่วนดอกเล็กมากก็เก็บไว้นั่นแหละค่ะ ปล่อยให้เขาโตกว่านี้ ก็จะเลือกเอานิดหน่อยนะคะ ไม่เอาเยอะค่ะ เห็ดยังอยู่อีกเยอะค่ะ เห็ดยังเต็มป่าอยู่เลยค่ะ เห็ดนี้ก็ถ่ายให้ดูนะคะ Jaj Gong ก็ไม่ได้กินนะคะ แต่คนไทยบางคนเขากินนะคะ เพราะ Jaj Gong ไม่กล้ากินค่ะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานค่ะ ก็ได้มานิดหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคน ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็เห็ดผึ้งหวานก็ได้มา 2-3 ดอกนะคะ ก็ปีนี้ก็ได้กินแค่นี้แหละค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ